โอเคเช้านี้คลิปสั้นๆนะครับอยากจะ ขอฝากคลิปนี้ถึง ให้กับท่านนายกหน้าส้นตีนของกาลานิเซียนะ กูได้อ่านเช้าวันนี้ข่าวเกี่ยวกับเรื่องของคดีบึ้มราชประสงค์นะ ไออีซาน ตัวบงการ ที่ ฆ่าชีวิตคนไทยไป20ศพบาดเจ็บอีก200เนี่ยนะตอนนี้มันไหวตัว ออกจากบังคลาเทศนะ แล้วก็กลับไปเมืองจีนแล้วกลับไปประเทศจีน เพราะฉะนั้น แน่นอนนะรัฐบาลจีน รู้ข่าวนี้ก็กำลังติดตามตัวอยู่นะ แล้วกูจะบอกให้นะไอ้เลย เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันมี activity นะมันมี activity มันเคลื่อนไหวมันมี activity ในการก่อวินาศกรรม รัฐบาลจีนนี่ถ้ามันจับตัวไอ้นี่ได้มันไม่ปล่อยนะมันไม่ปล่อย มันจะต้องเก็บตัวมันเอาไว้ แต่กูจะบอกให้ศักดิ์ศรีของกาลานีเซียเนี่ย นะ มันมาเหยียบ น้ำหน้ามึงเนี่ย ถึงในกาลานะมันฆ่าชีวิตของ คนไทยไป20ศพ นะ กูไม่ต้องบอกมึงนะ ว่าศักดิ์ศรี ของประเทศเนี่ยตอนนี้ อยู่ที่ว่ามึงจะจับตัวคนร้ายนี้ได้หรือไม่นะถ้ามึงจับตัวคนร้ายนี้ไม่ได้นะ กูจะบอกให้เลยมันจะเกิดขึ้นอีกมันจะเกิดขึ้นอีก ไม่ใช่เฉพาะ พวกวีกูเท่านั้นมึงเข้าใจไหม นะมึงเข้าใจไหม กาลานีเซียเนี่ยนะกูจะบอกให้นะมี security ที่ weak นะเหตุการณ์เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วที่ เฮสบอลลาจะเข้ามาเบิ่มสถานทูตอิสราเอล <coughs> นะถ้ามอสซาดไม่ได้ทิป รัฐบาลไทยออฟมึงก็จับ อะไรเหี้ยอะไรก็ไม่ได้นะมึงก็ไม่รู้เรื่อง งั้น security เมืองไทยมัน weak เพราะฉะนั้นมึงจะต้องทำเป็นตัวอย่างนะมึงต้องเอาพวกนี้มาลงโทษเป็นตัวอย่าง กูจะบอกให้ <coughs> เพราะฉะนั้น มึงอะนะส่งวีกูให้มัน100 กว่าคนนะ นี่ตอนนี้ถ้ามันจับ ไอ้ตัวนี้ได้ตัวอีซานนี้ได้มึงต้องไปเรียกเอากลับมามึงต้องไปเรียกเอากลับมาถึงเวลาแล้วที่มึงจะไม่ต้องเรียกเอากลับมาตอนนี้มันทุกอย่างมันตลับกับตลปัดเข้าใจไหม นะมึงเข้าใจไหม มันเคยขอนักโทษจากมึงตอนนี้มึงจะต้องขอนักโทษจากมันนะแล้วมันจะอ้างอะไรรู้ไหม มันจะอ้างอะไรถ้ามันอยากจะเก็บตัวอีซานนี้ไว้มันจะอ้างอะไรไหมมันจะอ้างว่าเป็นสนธิสัญญามันจะไม่ให้ไอ้ตัวนี้กลับมาให้มึงนะแต่กูจะบอกมึงมึงต้องใจกล้าๆหน่อยนะไอ้เลยนะมึงใจกล้าๆหน่อยนะ มึงจะมาหัวหดหัวอยู่ในกระดองไม่ได้มึงเป็นผู้นำของประเทศนะไม่ใช่หน้าที่ของคนอื่นที่จะไปเจรจาขอตัวไอ้นี่กลับมาหน้าที่ของมึงโดยตรง นะเพราะฉะนั้นมึงออกไปทำ เมสอันเนี้ยมึงเป็นคนก่อมึงเข้าใจไหมมึงเป็นคนก่อ นะถ้ามึงทำในสิ่งที่มึงควรทำตั้งแต่ต้นเหตุการณ์นี้มันก็จะไม่ได้เกิดขึ้นนะกูไม่ blame เหตุการณ์นี้ ที่ใครนอกจากตัวมึงเข้าใจไหมกู blame ตัวมึง กู blame ตัวมึงนะตอนเนี้ยนะคนไทยในตุรกี หนาวหนาวร้อนๆนะกูบอกให้อยู่กันแบบหนาวหนาวร้อนๆนะ การที่มึงจะ handle คดีนี้นะกับไอ้นักโทษ ต่างประเทศเนี่ยนะมึงต้องทำด้วยความระมัดระวังด้วยความโปร่งใสทุกอย่างนะมึงจะมาเลาะแหละเหมือนกับคดี เกาะเต่าไม่ได้มึงเข้าใจไหมนะวันนี้กูเห็นข่าวออกมาบอกว่า DNA บนอาวุธที่ใช้ในการฆ่านักท่องเที่ยวอังกฤษสองคนนั้น ไม่ใช่เป็นของพม่าที่มึงจับมานะมึงเข้าใจไหมว่า เดี๋ยวนี้เนี่ยไอ้เทคโนโลยีเนี่ยมันก้าวหน้าไปไกลนะมึงจะมาอยู่ๆมึงจะมาจับแพะอะไรพวกนี้มึงไม่ทำไม่ได้แล้วมึงเข้าใจไหมโดยเฉพาะยิ่งเวลานักโทษเป็นต่างชาติเนี่ยมึงจะเอามาหลบมาซ่อนไอ้หลักฐานมาหลบมาซ่อนไม่ได้มึงเข้าใจไหม มึง handle คดีนี้ไม่ดีนะกูจะบอกให้จะมีตามมาอีกนะเพราะฉะนั้น กูฝากไว้แค่นี้แหละนะ มึงไปตามตัวไอ้นี่มาให้ได้แล้วมึงเอามาลงโทษนะ คนไทย20คน ชีวิตของคนไทย20คนมีค่านะมึงต้องไปตามมันมา กูฝากแค่นี้แหละ